สวัสดีครับเป๊กครับ วันนี้จะมาสรุปและวิเคราะห์กฎหมายกรณี av expo ผิดกฎหมายไหม ทำไมถูกย้าย เรื่องราวเริ่มขึ้นครับ คือเมื่อจู่ๆเพจ Impact Arena Exhibition and Conventional Center ออกมาประกาศยกเลิกการแสดงการจัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์กิจกรรมทางวัฒนธรรมและความบันเทิงเอเชีย หรือ เอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์เอ็กซ์โป ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ณ Impact เมืองทองธานี งานนี้ทำเอาชายหนุ่มใจหายกันเป็นแถวๆนะครับ แต่ไม่นานทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายตั๋วอย่างเป็นทางการเนี่ย ก็ออกมาชี้แจงลูกค้านะครับ ผ่านทางเพจ Facebook ว่าเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงสถานที่เท่านั้นนะครับ เนื่องจากข้อจำกัดบางประการของงาน งานนี้นะครับ ก็ทำเอาหลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ มันผิดกฎหมายหรือเปล่า เดี๋ยวงานนี้พี่ชายจะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ ในประเด็นแบบนี้นะครับ เท่าที่พี่ชายมองดูเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ สอง เรื่องคือ หนึ่ง เรื่องของการค้าประเวณีหรือการและการทำอนาจาร เรามาดูในส่วนของการค้าประเวณีกันก่อนครับคำว่าการค้าประเวณีเนี่ยพบในพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี โดยคำว่าการค้าประเวณีนะครับ หมายถึงการยอมรับการกระทำชำเราหรือการยอมรับการกระทำอื่นใด เพื่อสำเร็จความใคร่ทางกามอารมณ์ของผู้อื่นอันเป็นการสัมสอนเพื่อสินจ้างหรือเพื่อประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าจะเป็นบุคคลเพศเดียวกันนะครับ หรือเพศอื่นก็ตาม ส่วนคำว่าอนาจารเนี่ยกฎหมายไม่ได้มีระบุไว้ในมาตราใดนะครับ แต่จะมีการระบุโทษไว้ในกฎหมายอาญามาตราที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบ และ สองร้อยแปดสิบห้า ฉะนั้นในส่วนคำนิยามนะ เราก็เลยมาดูในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เขาบอกว่า คำว่าอนาจารเนี่ยคือการประพฤติชั่ว การประพฤติอันน่าอับอาย การกระทำอันขายหน้าต่อหน้าธารกำนัน โดยเปลือยหรือเปิดเผยซึ่งร่างกายหรือการทำลามกอนาจารหน้าบัดสีเป็นที่น่ารังเกียจแก่ผู้อื่นในด้านความดีงาม ซึ่งการที่เราจะรู้ว่า งานนี้เข้าในส่วนของคำว่าการค้าประเวณีหรือการทำอนาจารไหมเนี่ยเราต้องไปดูก่อนนะว่าในงานเขามีอะไรกันบ้าง ทางพี่ชายเนี่ยก็ไปดูมาให้แล้วนะว่าในเว็บไซต์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม เขาบอกเลยว่าในงานนี้จะมีงานอยู่ หก ประเภทด้วยกัน หนึ่ง คืองานแสดงสินค้า สอง แขกรับเชิญพิเศษ สาม การแสดงโชว์และความบันเทิง สี่ งานยอดเยี่ยมและความสนุก ห้า การสื่อสารทางวัฒนธรรม หกกิจกรรมและปาร์ตี้ แล้วนอกจากนี้ถ้าใครที่ซื้อตั๋วแบบพิเศษเนี่ยก็จะยังมีอีก สอง กิจกรรมพิเศษ อย่างการแสดงคอสเพลย์แล้วก็แฟนคลับมีตติ้ง ซึ่งงานนี้สิ่งหนึ่งซึ่งพี่ชายการันตีเลยว่าอากาศน่าจะร้อนอบอ้าวแน่นอน เนื่องจากบรรดา เอ วี Idol เนี่ยก็คงจะนุ่งน้อยห่มน้อยมากันเป็นกรณีพิเศษเลย ซึ่งจากการที่เราดูแล้วนะในกิจกรรมเนี้ยเราก็พบว่า ไม่ได้มีขัดกับเรื่องของการค้าประเวณีและการกระทำอนาจารเนาะเพียงแต่อาจจะมีเรื่องของการหมิ่นเหม่เล็กน้อย เช่นในส่วนของการแสดงคอสเพลย์เนี่ยถ้าเราไปดูในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยก็จะพบว่ามีการแสดงคอสเพลย์ในที่ต่างๆ ประหลาดๆมากมาย แต่โดยส่วนตัวพี่ชัยคิดว่าไม่เข้าในเรื่องของการกระทำอนาจารหรือการค้าประเวณีแน่นอน เนื่องจากในประเทศไทยเคยมีงานลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว อย่างงานของมายุกิอิโตะ First Fan Meeting in Bangkok ซึ่งจัดขึ้นที่ ดี ไนน์ Studio จัดโดย Yuto Event ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายใดๆ สามารถจัดงานได้ครบทั้งวัน แล้วไม่พอยังมีดีเจที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าการนำสื่อลามกอนาจารเข้าสู่คอมพิวเตอร์เนี่ยมันผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ตามมาตรา สิบสี่ อนุ สี่ แต่งานที่มีดาราในสื่อเหล่านั้นมาออกงานแฟนมีตกลับเป็นที่สนใจของประชาชนทั่วไป และรวมถึงมีสื่อกระแสหลักอย่างเรื่องเล่าเช้านี้ที่มีการนำเรื่องเหล่านี้มาเล่า ฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วนะครับว่าเราจะต้องทบทวนกฎหมายเหล่านี้ที่จะทำให้พื้นที่สีเทากลายเป็นพื้นที่สีขาวต่อไป แล้วสำหรับใครที่มีปัญหาด้านข้อกฎหมายอยากสอบถามพี่ชายนักกฎหมายหรือทนายความเนี่ยก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้ด้านล่างได้ ถ้าหัวข้อไหนเนี่ยน่าสนใจเดี๋ยวพี่ชายจะมาทำเป็นคลิปแยกให้นะครับ สำหรับวันนี้จบลงเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ วิเคราะห์กฎหมายสไตล์พี่ชาย